ผัดใส่ไข่ค่ะ
เคาะกระทะให้ดังเข้าไว้ก่อนค่ะอร่อยไม่อร่อยเคาะกระทะ
ถั่วรันเตานะคะหรือว่า เรียกแล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกเรียกนะคะสมคิดก็ไม่แน่ใจนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ผัดจานเดียวจานด่วนค่ะเพื่อนๆสักหน่อย ที่จริงน้ำมันหอยกับซอสมันก็โอเคแล้วนะคะคุณแก้ว
เดี๋ยวก็จะทานข้าวเช้ากันนะคะเพื่อนๆ ปิดเตาได้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะ นี่แหละค่ะผัดของอีฉันนะคะ
เดี๋ยวค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะผัดใส่กุ้งนะคะ
ถ้าเราไม่ลวกถั่วให้สุกก่อนนะคะเราก็จะใช้เวลาผัด
ใส่ไข่ค่ะ
เคาะกระทะให้ดังเข้าไว้ก่อนค่ะอร่อยไม่อร่อยเคาะกระทะนะคะ ส่วนสำหรับ ถั่วนี่เราลวกน้ำก่อน
หน่อย ที่จริงน้ำมันหอยกับซอสมันก็โอเคแล้วนะคะคุณ
ปิดเตาได้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะ
ผัดใส่ไข่ค่ะ
เคาะกระทะให้ดังเข้าไว้ก่อนค่ะอร่อยไม่อร่อยเคาะกระทะได้
หน่อย ที่จริงน้ำมันหอยกับซอสมันก็โอเคแล้วนะคะคุณถั่วรันเตานะคะหรือว่า เรียกแล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกเรียกนะคะสมคิดก็ไม่แน่ใจนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ถั่วรันเตานะคะหรือว่า เรียกแล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกเรียกนะคะสมคิดก็ไม่แน่ใจนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ไข่นะคะ ใส่กุ้งใส่ไข่ลงไปด้วยนะเพื่อนๆนะ
สวัสดีนะคะเพื่อนๆตอนนี้เราก็จะมาผัดนี่เลยจ้า ถั่วนะคะถั่ว
อะไรบ้านเราเรียกเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะผัดใส่กุ้งนะคะ
ถ้าเราไม่ลวกถั่วให้สุกก่อนนะคะเราก็จะใช้เวลาผัด
ค่ะ
ส่วนสำหรับ ถั่วนี่เราลวกน้ำก่อน นี่แหละค่ะผัดของอีฉันนะคะ
ขอบคุณนะคะในการรับชมเรามาหม่ำข้าวกันเลยค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆเพื่อเราจะได้ไม่ต้องใช้เวลานานในการผัดกลิ่นมันจะได้ไม่คลุ้งบ้านเรานะคะเราก็ใช้ถั่วที่ลวกน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปเลย ผัดจานเดียวจานด่วนค่ะเพื่อนๆนานแล้วกลิ่นมันก็จะคลุ้งบ้านเรานะคะเพื่อนๆเราก็มีวิธีการที่จะให้มันได้กลิ่นออกไปน้อยที่สุดนะคะ น้อย ที่จริงน้ำมันหอยกับซอสมันก็โอเคแล้วนะคะคุณ ผัดน้ำซอสกับไข่ให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆรันเตานะคะหรือว่า เรียกแล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกเรียกนะคะสมคิดก็ไม่แน่ใจนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ สมคิดชอบใส่ไข่ด้วยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆใกล้สุกแล้ว ผัดจานเดียวค่ะอาหารจานด่วนของสมคิดนะคะ เพราะเราจะไปทำงานค่ะเราอาหารจานด่วนนะคะเพื่อนๆไม่อย่างนั้นเราก็ไม่มีอาหารไปทานกลางวันนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆตอนนี้เราก็จะมาผัดนี่เลยจ้า ถั่วนะคะถั่วอะไรบ้านเราเรียก นี่น้ำมันหอยกับน้ำซอสเราเตรียมไว้แล้วนะคะเราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะจ๊ะ มันหอยกับซอส แล้วก็นี่เป็นกุ้งนะ นี่นะคะพอกุ้งใกล้สุกแล้วเราก็เอาถั่วที่เราลวกน้ำไว้นะคะเพื่อนๆผัดสักหน่อยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ส่วนสำหรับ ถั่วนี่เราลวกน้ำก่อน อันนี้เราก็จะผัดใส่กุ้งนะคะเพื่อนๆขาดไม่ได้นะคะสมคิดก็ชอบใส่ อันนี้เราก็จะผัดใส่กุ้งนะคะเพื่อนๆขาดไม่ได้นะคะสมคิดก็ชอบใส่เพื่อน ผัดจานเดียวจานด่วนค่ะเพื่อนๆเราให้ไข่มันเซ็ตตัวหน่อยนะคะ ที่จริงแล้วบางท่านก็ไม่ใส่ไข่ก็ได้นะคะแต่สมคิดชอบใส่ชอบทานไข่ด้วยนะคะ อาหารจานด่วนนะคะเพื่อนๆไม่อย่างนั้นเราก็ไม่มีอาหารไปทานกลางวันนะคะ ผัดจานเดียวจานด่วนค่ะเพื่อนๆสมคิดชอบใส่ไข่ด้วยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆใกล้สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะผัดใส่กุ้งนะคะ ถ้าเราไม่ลวกถั่วให้สุกก่อนนะคะเราก็จะใช้เวลาผัดก่อน รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะคะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะผงปรุงรสสักหน่อยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใส่ผงปรุงรสกัน สุกแล้วค่ะปิดเตาได้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะก็เลยต้องลวกน้ำก่อนนะคะ ถ้าใครไม่ลวกน้ำก็ได้นะคะแบบว่า ผัดไปสดๆเลยนะคะ ผัดใส่ไข่ค่ะ เคาะกระทะให้ดังเข้าไว้ก่อนค่ะอร่อยไม่อร่อยเคาะกระทะนะคะ ส่วนสำหรับ ถั่วนี่เราลวกน้ำก่อน รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะคะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะผงปรุงรสสักหน่อยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใส่ผงปรุงรสแก้ว เดี๋ยวก็จะทานข้าวเช้ากันนะคะเพื่อนๆ ผัดใส่ไข่ค่ะ เคาะกระทะให้ดังเข้าไว้ก่อนค่ะอร่อยไม่อร่อยเคาะกระทะได้นานแล้วกลิ่นมันก็จะคลุ้งบ้านเรานะคะเพื่อนๆเราก็มีวิธีการที่จะให้มันได้กลิ่นออกไปน้อยที่สุดนะคะ สมคิดชอบใส่ไข่ด้วยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆใกล้สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะผัดใส่กุ้งนะคะ ถ้าเราไม่ลวกถั่วให้สุกก่อนนะคะเราก็จะใช้เวลาผัดถั่ว เล็บมือนางหรือถั่วแปบไม่รู้นะคะสมคิดก็ เจียวกระเทียมค่ะนี่นะคะเจียวกระเทียม ลงไปนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะผัดของอีชั้นนะคะ ไข่นะคะ ใส่กุ้งใส่ไข่ลงไปด้วยนะเพื่อนๆนะ วันนี้เราก็จะผัดใส่กุ้งนะคะเพื่อนๆขาดไม่ได้นะคะสมคิดก็ชอบใส่อาหารจานด่วนนะคะเพื่อนๆไม่งั้นเราก็ไม่มีอาหารไปทานกลางวันนะคะเพื่อน นี่นะคะ พอกุ้งใกล้สุกแล้วเราก็เอาถั่วที่เราลวกน้ำไว้นะคะเพื่อนๆผัดสักหน่อยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะในการรับชมเรามาหม่ำข้าวกันเลยค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายคิดชอบใส่ไข่ด้วยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆใกล้สุกแล้ว ทานไข่ลงไปด้วย เพราะว่าถั่วมันก็จะใช้เวลานานนะคะ มันจะไม่ค่อยสุกนะคะ เรา อาหารจานด่วนนะคะเพื่อนๆ ไม่อย่างนั้นเราก็ไม่มีอาหารไปทานกลางวันนะคะเพื่อนๆเพื่อเราจะได้ไม่ต้องใช้เวลานานในการผัดกลิ่นมันจะได้ไม่คลุ้งบ้านเรานะคะ เราก็ใช้ถั่วที่ลวกน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปเลย ผัดใส่ไข่ค่ะ
เคาะกระทะให้ดังเข้าไว้ก่อนค่ะ อร่อยไม่อร่อยเคาะกระทะ
นะคะ ส่วนสำหรับ ถั่วนี่เราลวกน้ำก่อนถั่วรันเตานะคะ หรือว่า เรียกแล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกเรียกนะคะ สมคิดก็ไม่แน่ใจนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ